ก็ CAPTAIN ROME คนเดิมครับ ก็วันนี้ก็วันที่สองนะครับ ธันวาคมสองห้าหกสี่ก็แจกแล้วครับ พอดีมี ข้าวเหนียวนะครับที่จะนึ่งขายเหลืออยู่ ก็ จะไปแจกคนนะครับ แล้วก็ น้ำพริกนะครับ ของหลานสาวแฟนเขาส่งมาให้ขายจากทางเหนือ นะแม่สอดไม่ขายครับแจกอย่างเดียว เขาส่งมาให้นะเขาบอกขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับส่งมาเยอะ เพราะว่าเขามีไร่พริกเองเขาทำมาก็เราก็ นะครับมันไงอ่ะ คนสไตล์คนกรุงเทพก็แจกเหมือนกันนะครับ เนี่ยน้ำพริกครับน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกเอ่อ เอ่อกุ้งนะครับ ก็แจกไปมั่งแล้วแจกไปเกือบสองสามร้อยกล่องละนะครับ ถ้าขายก็อยู่สี่สิบบาทห้าสิบบาทนะครับเราไม่ขายแจกเดียวพริกนะครับแพ็คกิ้งอย่างดีเลยนะครับ พอดีคุณสุเขาใส่ไปทั้งถุงที่ว่าขายกับไก่แซ่บ ที่เราทำนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งของก็ระหว่างทางเจอใครเราก็แจกนะครับ ก็ของใหม่ๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้รวยนะครับอะไรมากมายแต่เรามีของที่อยู่ในตัวที่เรา เอ่อพอประมาณในการใช้แล้วเราเหลือเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์บางคนที่เขา เอ่อเอาไปใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้นะครับคือการให้การให้นี่มีความสุขนะครับไม่ต้องไปแสดงภาพลักษณ์หรืออวดแสดงสร้างภาพเพื่อผลประโยชน์อะไรเราให้ในสิ่งที่เรามีไม่เกินแรงตัวเองเขาเรียกว่าเตี้ยไม่อุ้มค่อมนะครับไม่หลอกลวงคนอื่นนะครับไม่สร้างภาพคนอื่นความสุขมีจริงครับ สินค้ามีของแจกเพิ่มเติมครับเมื่อกี้นี้แวะ ร้านค้าที่ฝากขายเหลือของนะครับที่ลงขายตอน ตีสี่ตีห้านะครับอีกสิบสี่กล่อง นะครับแล้วก็ แจก เพิ่มเติม ครับเจอคนที่ให้สมควรให้เราก็ให้นะครับหรือแจกเด็กๆไป ประมาณอยู่สามคน เดี๋ยวให้พริกมันสามกระปุกนะครับสามคน แล้วก็อืมโอเคให้เจอที่ที่ให้ทุกวันอ่ะ อ่ะนี่ป๋าให้มันสามคนนะ โอเคแบ่งกันข้าวเหนียวของใหม่นะของใหม่ เออเดี๋ยวมาตัง โอเค ยังไงน้ำพริกอร่อยไหมขนมป๋าให้อร่อยไหม อร่อยนะเออได้ประหยัดเดี๋ยวอ่ะจะได้ประหยัดน้ำพริกนี่ถูกพม่าเลยนะเออเออเอากินไปแล้วลูก
อ่า เดินข้ามถนนไปแจก คนทำงานถนน อืมแจกข้าวเหนียวหมูอีกค่ะ
นะครับตอนนี้หมูแจก
อืม ใจบุญค่ะ ของ ไปใส่ตู้ปังสุด ก็ คนรวยมาเอากินกัน
เอาทีละอันทีละอันทีละอัน เอาทีละอันอ่ะขนม ใจก็ทำกันไปครับการให้เนี่ยบอกก็มีความสุขนะครับแต่มีมากมีน้อย ให้พอแรงเราให้สิ่งที่เรามีแบ่งปันให้เขาได้หรือหรือสิ่งของที่เราเหลือเราไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเราก็แบ่งปันให้คนอื่นนะครับ มันก็มีความสุขนะครับก็ยังมี ภาระนะครับเพราะว่ายังมีของจะแจกไปเรื่อยๆให้ไปเรื่อยๆนะครับให้แบบคนที่รับรู้ คุณค่าของสิ่งของให้แล้วเราสบายใจว่าเขาเอาได้ได้ไปใช้ประโยชน์นะครับอย่างจริงนะครับไม่มากไม่น้อยแต่เขามีความสุขกับการที่ได้รับของจากเราครับสวัสดีครับ